ครับก็สวัสดีนะครับผมผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับผมมาดูที่ในเขตของอ่า ตำบลบางเดชะนะครับผมอำเภอเมืองปราจีนจังหวัดปราจีนบุรีครับที่ดินเป็นที่นานะครับผมติดถนนลาดยางสวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับ ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม นี่เลยครับผมแปลงที่จะขายติดถนนลาดยางเส้นนี้เลย ที่ดินเนื้อที่นะครับผมยี่สิบสี่ไร่กับอีกหกสิบเอ็ดตารางวานะครับผมเป็นที่ติดถนน ลาดยางขนานกับถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับผมหน้ากว้างอยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบเกือบห้าร้อยหกสิบเมตรเลยนะครับผมโอ้ยสวยมากครับแปลงนี้ หน้ากว้างสวยมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาเดิน ดู เขต ที่เข้ามาก่อนนะครับผมเขตแรกก่อนนะครับผมหลักเขต ที่ผมเดินดูคร่าวๆนะครับผมหลักหมุดก็ ตรงนี้ยังหาไม่เจอนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ ลองอาอาจจะคุยเรื่อง ทางวัดสอบเขตกันอีกทีนึงนะครับผม ครับนี่นะครับที่ดินเนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่ กับอีกหกสิบเอ็ดตารางวานะครับผมอยู่ในเขตของตำบลบางเดชะนะครับผมอำเภอเมืองปราจีนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ก็จากเขตจากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับผม เข้าตัวเมืองปราจีนบุรีไม่ไกลนะครับผมประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะมาจากอ่า เอ่อจะมาจากโคกปีบนะครับศรีมโหสถนะครับผมอยู่ราวๆประมาณสัก แปดถึงเก้า กิโลนะครับผม แล้วที่ดินแปลงนี้นะครับผมนี่นะครับลูกค้าเห็น รถที่วิ่งอยู่ตรงนู้นไหมครับผม นี่นะครับ เป็นเป็นถนนหลักอ่าเส้นสุวินทวงศ์นะครับผมเส้นอ่าสามหนึ่งเก้านะครับ ซึ่งอ่าที่ดินแปลงนี้จะเข้าจากถนนหลักเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่จะติดกับอ่า อ่าเป็นที่ใกล้ๆกับถนนสุวินทวงศ์เลยนะครับ นี่นะครับผม ที่นาก็จะมีสองล็อกนะครับผม ขนานคู่กับถนนลาดยางเส้นนี้ไปเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ แต่ก็จะต่ำกว่าถนนอยู่นะครับผมราวๆประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ นี่นะครับผม ก็ ไกลเลยนะครับผมประมาณหน้ากว้างประมาณห้าร้อยห้าสิบเกือบหกสิบเมตรเลยนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นพื้นที่ ด้านหน้าที่นะครับผม ติดถนนลาดยางเลยเป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับผม ถนนก็ประมาณ หกเมตรนะครับผม ไฟฟ้ามีนะครับผม ก็ที่แปลงนี้ก็จะห่างชุมชนก็จะอยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับผม ใกล้ๆกับตรงโน้นเลยนะครับผมถนนหลักเส้นสุวินทวงศ์นะครับสามหนึ่งเก้านะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ผมจะเดิน จะพาลูกค้ามาดู อ่า หลักเขตแรกก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเดินมาฝั่งทางถนน สุวินทวงศ์นะครับ นี่นะครับ ก็บริเวณ หน้า ที่นะครับผมตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ ขึ้นหลายต้นร่มรื่นเย็นสบายมากเลยนะครับผม นี่นะครับ บริเวณแถวนี้นะครับผมตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้าที่ ก็เป็นพื้นที่นานะครับผมเขตนี้จะเป็นพื้นที่นาทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยเลยนะครับผมแปลงนี้หน้ากว้างขนาด ทางถนนลาดยางไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ อยากได้ที่นานะครับผมหรือว่าอยากได้ที่ ดินที่สามารถจัดสรรแบ่งล็อกขายได้นะครับ หน้ากว้างนี่จะสวยมากๆขนานกับถนนไปเลยนะครับผม นี่นะครับเขตเราก็คือตรงนี้เลยนะครับตรงถนนที่เข้าไป กระท่อมตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม แต่ไม่เห็นหมุดนะครับผม จุดนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมเขตแรกนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีทางเข้า คันนาเข้าไปกระท่อมอ่า ตรงที่นาตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมอ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ตรง จุดแรกเลยนะครับผมหันหน้าเข้าที่นาที่จะขายแปลงยี่สิบสี่ไร่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีถนน ด้านข้างที่ ไม่ได้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผมก็เป็นถนนที่จะเข้าไป ในนาของ ชาวบ้านที่ทำนาพื้นที่ละแวกนี้นะครับ อาจจะเป็นภาระจำยอมนะครับผมก็ไม่ ซึ่งตรงนี้ไม่ไม่ได้ระบุไว้ในโฉนดนะครับว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ นี่นะครับผมที่ดินที่จะขายนะครับ ยี่สิบสี่ไร่นะครับกับหกสิบเอ็ดตารางวานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพื้นที่ด้านหน้าที่นะครับผม ตรงนู้นก็ที่เห็นตรงนู้นก็จะเป็นถนนสุวินทวงศ์นะครับสามหนึ่งเก้านะครับใกล้ๆเองนะครับผมประมาณห้าร้อยเมตรเข้ามานิดเดียวเองนะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็ เหมาะที่จะทำโคกหนองนาก็ได้นะครับผมแบ่งล็อกเป็นล็อกนะครับผม ทำสวนก็ได้นะครับผม ติดถนนลาดยางเลยนะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะครับผมสามารถทะลุบ้านสร้างนะครับผมทะลุ เข้ามีนบุรีเข้ากรุงเทพได้นะครับ ก็ห่างมีนบุรีก็ไม่ไกลนะครับผมน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักร้อยกิโลนะครับ ร้อยกิโลนิดๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม ริมถนนนะครับผมก็จะมีต้นไม้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้ มีถนนต้นไม้ ริมถนนนะครับผมก็จะมีต้นไม้ ริมทางริมคันนานะครับผมสร้างความร่มรื่นให้กับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับผม อากาศก็จะเย็นเลยนะครับเพราะที่โป่งที่นา พื้นที่มันจะโป่งนะครับผมแล้วก็ ที่ผมเดินเดินอยู่นี่ไม่ร้อนนะครับผม ได้ได้ร่มต้นไม้เย็นเลยนะครับ นี่นะครับผม หน้ากว้างห้าร้อยห้าสิบนะครับเกือบ เกือบห้าร้อยหกสิบเลยนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ ก็เดินนี่เหนื่อยเลยนะครับผม ไปกลับนี่กิโลนึงเลยนะครับ นี่นะครับ ลมพัดมาตลอดเลยนะครับผม เย็นเลยนะครับ ครับนี่นะครับผม ก็ เดินดูเดิน ข้างถนนนะครับผมลมพัดแล้วก็ได้ร่มไม้ อ่าตรงนี้ก็เย็นสบายเลยนะครับผมนี่นะครับผมอากาศดีมากๆเลยนะครับ เป็นที่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ หน้ากว้างสวยด้วยนะครับผม ก็ที่ก็อาจจะต่ำกว่าถนนสักหน่อยนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ นี่นะครับก็ ธรรมชาติครับผมเห็นนกเห็นอะไรนะครับ ในที่ผมเอาโดรนบินให้ดูนะครับผมก็จะมี ฝูงนกฝูงอะไรนะครับผมเข้ามากินน่าจะหาปลา ในที่นากินนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างสวยเลย ติดถนนลาดยาง เป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับผม ห่างชุมชนไม่ไกลด้วยนะครับผมประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ ห่างถนนหลักก็แค่ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่โอเคมากๆเลยนะครับ ก็ทำเป็นล็อกเป็นล็อกแบ่งขายได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ข้างทุ่งนานะครับผมก็จะมีคลองนะครับ ก็เป็นคลองไว้ดูดน้ำขึ้นมาใส่ที่นาได้เลยนะครับ ตรงฝั่ง ครับตรง ด้านนู้นนะครับผมที่เห็นก็จะเป็น ถนน ด้านข้างที่นะครับ ซึ่ง ก็เป็นถนนใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็ถัดไปก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับผม นี่ครับตรงจุดที่ผมจอดรถอยู่นี่ก็ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ร่มไม้เย็นสบายเลยนะครับ นี่ครับ เขตนี้ก็จะเป็น เขตของ อบต.บางเดชะนะครับผม นี่นะครับผม พื้นที่ ถนน ยาวเลยนะครับผม สวยมากๆเลยครับ นี่นะครับผม ไฟฟ้าก็มีถึงที่แล้วนะครับ ก็จะ คลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ ด้านหน้าจะกว้างนะครับเดี๋ยวผมพา เดินดูทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม ครับก็ ชมเรื่อยๆนะครับผม ชมบรรยากาศพื้นที่ แปลงที่จะขายเรื่อยๆนะครับผมก็ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ค่อยโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่นะครับผมต้นไม้นะครับผมร่มรื่นเลยนะครับ ที่แปลงนี้ก็จะมีต้นไม้หลายต้นเลยนะครับ เขตเราก็ คันนาล็อกนู้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับล็อกแรกนี่นะครับ ที่ที่เห็นอยู่นะครับ นี่นะครับพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับผม นะครับเห็นนกบินไหมครับผมก็โอเคเลยนะครับผมธรรมชาติมากๆเลย ก็ไม่ไกลจาก กรุงเทพเท่าไหร่นะครับผมประมาณ สักกี่ร้อยกิโลได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ เขตของบางเดชะนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นอำเภอบ้านสร้างนะครับผม นี่นะครับเขตเราก็จะถึง ถนนเส้นนี้เลยนะครับผมถนนด้านข้างที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่สวยนะครับผม เป็นขนานกับถนนเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับเขตเราก็จะถึงนี่เลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ นี่นะครับก็จะมีคลองนะครับผมคลอง ที่เขา ดูดน้ำเข้ามาเข้านานะครับผม นี่นะครับผมก็เดิน อยู่ด้าน ที่นานะครับ นี่นะครับผมก็จะให้ดู พื้นที่ ภายใน ที่นานะครับ นี่นะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับผมร่มรื่น เป็นธรรมชาตินะครับผมเป็นที่อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน ห่างหมู่บ้านไม่ไกลนะครับนี่นะครับผม ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเองนะครับเข้าจากถนนหลักก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเช่นกันนะครับผม ครับ ครับโอเคนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์หกหกครับ หนึ่งห้าหกห้าเก้าหกสามนะครับผมแล้วก็อีกเบอร์นะครับผมศูนย์หกสี่ครับ เก้าสี่หกเก้าเจ็ดแปดเก้านะครับผมพัฒนานะครับผมที่ดินปราจีนบุรีครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีแล้วก็อีกช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับ เพียงเพราะว่าที่ดินเป็นรักปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ